เอาคุณพ่อคุณแม่เพิ่นเฮ็ดหยังอยู่พุ้นน่ะ อุ้ยเซียนส่องถึกโทรตามโตด่วนนะคะ มีที่ดีที่เด็ดว่าซั่นเพิ่นสิมาเฮ็ดพิธีนะคะขอเอาเลขเนาะอยู่เกาะแก้วว่าซั่นเด้งวดที่ผ่านมาได้ยินว่าได้3ตัวตรงๆ979นะคะงวดนี้นะคะผู้เพิ่นโศกเพิ่นหมานเนาะเพิ่นก็เลยจะมาทำพิธีขออีกนะคะเอาตามเซียนส่องมาค่ะพุ้นน่ะอุ้ยคุณพ่อคุณแม่เพิ่นกะมารอเนาะเอาผู้ใดเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ก่อนเลยนะคะกดไลค์กดแชร์กดแชร์ออกไปเยอะๆนะคะเดี๋ยวเซียนส่องจะพาไปถามเพิ่นว่าเพิ่นมาเฮ็ดหยังกันแล้วเฮ็ดพิธีแบบใดนะคะงวดที่ผ่านมา979จริงๆหรือเปล่าตามเซียนส่องมาเลยค่ะ
ก็ดีลูก
เอาตอนนี้นะคะพ่อจ้ำกำลังทำพิธีนะคะขอภูมิเจ้าที่เจ้าทางนะคะขออนุญาตเจ้าที่เจ้าทางนะคะให้เพิ่นเปิดทางให้เนาะก่อนที่เฮาสิเฮ็ดหยังกะก่อนอื่นก็ต้องบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางก่อนนะคะนี่ก็คือบรรยากาศรอบๆคุณพ่อคุณแม่ นี่ ชาวบ้านเพิ่นเอิ้นว่าเกาะแก้วนะคะแล้วก็มีความเชื่อว่านี่ละนะคะเป็นคำชะโนดสองนะคะ นี่ บรรยากาศก็ขลังขลังคุณพ่อคุณแม่ นี่ก็คือคนที่มาร่วมพิธีเนาะเพิ่นที่เคยได้โชคได้หมานนำหั่นละงวดนี้กะอยากได้อีกนะคะงวดที่แล้วก็ตรงๆโพด979นะคะงวดนี้ก็เลยมาร่วมทำพิธีนะคะเพื่อจะได้โชคได้ลาภอีกครั้งหนึ่งเนาะคุณพ่อคุณแม่เนาะ
พร้อมปู่ตาผู้รักสมรักษาในดินแดนสถานที่แห่งนี้มื้อนี้คือลูกเต้าเหล่าหลานหรือว่าปู่ผาแดงที่มาขอโชคขอลาภขอตัวดีก็ขอให้ปู่หรือว่าผู้มีหูแก้วตาทิพย์จงดลบันดาลประทานพรให้แก่ลูกแก่หลานให้ตัวแม่นๆคือวันที่1หมดสะดวกมื้อใด
วันที่
1กุมภาค่ะ
ที่มาฮอดนี่ก็ขอให้ผู้มีหูแก้วตาทิพย์พุ่นละให้ไปเบิ่งกวางสลาดเขาสิว่าตัวใดก็ขอให้ลูกให้หลานให้มีโชคมีเงินให้มีโชคมีหมานทุกผู้ทุกคนเด้อปู่เอ้ยเอาตัวมันบ่แม่นก็จะมาบอกกันมันบ่แม่นมันเสียเงินเสียคำเอาตัวที่คิ้วมันตัวตัวได้ปู่ไปเหยียบไว้รถตา
สาธุ
ปู่ผาแดงมาเด้อเด้อขอนอยู่นี่ได้อขอนนั่น
ใช่จ้ะ
นี่ขอนอยู่นี่ขอนนั่นตะเคียนนี่
อืม
นั่นเดียวงาขึ้นมา
พ่อจ้ำว่ามี
มันนึงน้ำบุญหมดหมดอยู่
ขอนตะเคียนอยู่ในนี่ล่ะคุณพ่อคุณแม่โอ้ยวังหันนี่เนาะตอนพ่อจ้ำเพิ่นกำลังสวดอยู่เนาะพุดะจักแม่นหยังบ่อนใหญ่ใหญ่แม่นแม่นบ่ใจบุญ
เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์
เพิ่นอยู่แต่ตรงนั้นดิหั่น
อีหลีดิท่านผู้ชม
หั่นน่ะเพิ่นอยู่แต่ตรงนั้นอีหลี
ตั้งแต่พ่ออันเชิญ
แม่นจ้ะพุดะพุดะโอ้ย อยู่ตรงนั้นอีหลีเด้เนาะ
พุ้นน่ะ เบิ่งดู เบิ่งดู เซียนส่อง
ปลากระโดดดงเด้งดงเด้ง
มันปลาได้หยังบ่บ่อน ดึกดักดึกดักดึกดัก พุ้นน่ะ
พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ
พุ้นน่ะ
อยู่ตรงนั้นพร้อมดิ
สมพ่อเจอูว่าพุ้นน่ะ พุ้นน่ะ ว่าซั่น
ปูฮาว ปลาฮาว
นี่บ่ค่ะ ตรงนี้
แม่นๆ
โอ้ นี่ค่ะ ปูว่าต้นตะเคียนเนาะ แม่ตะเคียนเนาะ
จ้า พ่อจ้ำว่าอยู่ในนี่ล่ะ
ค่ะ นี่ในป่านี่ล่ะ
แม่ตะเคียนอยู่ทางใต้นี่ยาวไปฮอดพุ้นล่ะ คุณพ่อคุณแม่พุ้นล่ะ
น้ำก็บ่บกให้เห็นจักเทื่อเนาะ
โอ้
เฮ้ย ขนคิงลุก แอด แอดขนคิงลุกอีกแล้ว พุ้นน่ะ
เอา บัดนี้คุณพ่อคุณแม่ นี่ล่ะค่ะ ผู้เพิ่นจะพาทำพิธีเนาะ ขอโชคขอลาภนะคะ เพิ่นก็คือปู่ผาแดงนั่นเองนะคะ ตอนนี้ปู่ผาแดงเนาะ กำลังขอนะคะ เจ้าที่เจ้าทางอยู่นะคะ เปิดภูมิอยู่นะคะ ใจเย็นๆ อย่าฟ้าวหนีไปไสคุณพ่อคุณแม่ ที่เด็ดอยู่ตรงหน้านี่ละนะคะ เฮาจะได้เห็นไปพร้อมๆ กันเนาะว่าสามตัวในงวดนี้นะคะ จะเป็นตัวไหนนะคะ
คนสวย รำสวย
สวยมากๆ ค่ะ
นี่คือลูกสาว
ลูกสาวปู่นะคะ รำเปิดนะคะ เปิดภูมิก่อนนะคะ
รำสวยค่ะ เยี่ยมมาก
รำสวยมาก
ก็เริ่มแล้ว
แม่นจ้ะ เมื่อกี้สีหน้าแม่นี่เป็นแปลกๆ อยู่ดิ
นี่ก็เริ่มแปลกอยู่ดินี่
จ้า
ดีๆ ด้วย วันนั้นเพิ่นจะยิ้ม วันนี้บ่ยิ้ม
แม่น
คุณพ่อนั่นน่ะไม่ค่ะ หลับตา
มาแล้ว มาแล้ว ของแท้อยู่นี่ละ พ่อคุณแม่ ปู่ผาแดงมานี่ เอา
ออกจากนี้บ่ได้เลยตอนนี้
หลังจากนี้ห้ามพลาดเด็ดขาด
กลองยาวม่วนเนาะ ปู่มักกลองยาว
จ้า ปู่มักกลองยาว จับตามองให้ดี
ๆ สามคนนี่ล่ะ
จ้า ในสามคนนี่ล่ะ แม่น หนูกำลังจ้องอยู่นี่
สามคนนี่ล่ะ เบิ่งดีๆ เด้อ
พ่อเสือเฒ่ากัน
เริ่มตาฟ้อน
หลับตาฟ้อน ลำไปอ่อนขึ้นเรื่อย อ่อนขึ้นเรื่อย
ดีๆ เลย
ที่แรกพ่อเสือเฒ่านี่ลำแข็งดี แม่น หนูสังเกต เอาลำไปลำมาอ่อนขึ้น อ่อนขึ้น มืออ่อนขึ้น
ห้ามออกหนีกันแล้วกัน แอดปวดเยี่ยวอะไรก็บ่ไป
ได้กันไว้อยู่นี่
ได้กันไว้
หนาวบ่ได้ก็ยืนจับกล้องให้เอฟซีเบิ่งเดียวนี่ ย้านเอฟซีพลาดช็อตเด็ด
ค่ะ ดีๆ โลด เอาแล้ว อ่อนขึ้น อ่อนขึ้น
แม่น สังเกตเบิ่งดีๆ พ่อคุณแม่เนี่ย แต่ละคนก็สิมืออ่อนขึ้นเรื่อย อ่อนขึ้นเรื่อยนะคะ จากแข็งๆ เมื่อกี้นี่เนาะ แปลกอยู่ดิ
อ่อนลง
นั่น นั่น
นะคะท่านผู้ชม
เอา สังเกตเบิ่งดีๆ ในสามคนนี่ล่ะ
สามคนนี่ล่ะ จะมาไหม ค่ะ มาแฮงร่างทรงแทบกระเด็น สังเกตเบิ่งดีๆ โลด แถวนี้ครับ เอามาเขียนแล้วค่ะท่านผู้ชม 2 แล้ว 5
257
7 เกือบไม่ 258 เลยเนาะ 27 งามเด้อเซียนส่อง
แม่น
สามตัวมาแล้วค่ะ
มาแล้วค่ะ
257
257 นะคะ
เดี๋ยวกำลังเบิ่งอีกค่ะ เดี๋ยวรอเบิ่งสองตัวอีก ไปหาที่ปู่อีกคือเก่าค่ะ ค่ะ
สามตัวแตก
โอ้ย งามนี่บ่ตรงกับเลขอั้นเลยเนาะ
แม่นจ้า แม่น
ค่ะ อย่าลืมนะ เมื่อกี้ 979 เด้อค่ะท่านผู้ชม เลขไม่น่าออกแต่ออกได้
มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว
มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว ขีดเส้นไว้ว่า 07
07 02
02 นี่ใจบุญมักแฮงหลายเด้อ เซียนส่อง
โอ้ ใจบุญมัก 02
อย่าบอกนะ 51
โอ้ย
ยังคือปริศนาไว้เนาะ 512
ปริศนาอยู่ในสี่เหลี่ยม
เนาะ 51 แล้วก็มี 2 อยู่ข้างล่าง คือหยังเนาะ โอ้ย เลขออกสามตัวตรงๆ เนาะ แต่ว่ามีปริศนาอีกนะ งง
เนาะ
มันวิ่งสองล่างเหรอ
เพราะว่าปู่ขีดเส้นไว้ก่อนนี่ ก่อนจะเขียนในตารางเลข 2 ค่ะ
แม่นค่ะ ต้องถามปู่ ปู่ให้ปริศนา ไม่ใช่เป็น 512
512 บอก 51 หยังเนาะ บาดนี้
เนาะ ปู่ก็ให้เฮ็ดจังซั่นเนาะ จังว่า หรือจะให้วิ่งสองบอก เว้ย
คืออยู่เด้เนาะ
จ้ะ เอาแคปหน้าจอค่ะท่านผู้ชมค่ะ ให้ที่ 257 เนาะค่ะ ส่วนอันนั้นหนูบ่ฮู้เลย ซื้อเอาโลดเถาะ 51 21 25 เนาะ
จับวินเอาเนาะ
จับวินเอาได้นั่นล่ะ
แต่สังเกตเบิ่งนี่ ข้างบนก็มี 2 ข้างล่างก็มี 2 ดิ
เข้าเลข
เข้าเลขวิ่งเข้าบ่
ค่ะ
โอ้
257 แล้วก็ 251 ไง
โอ้ แม่นอีหลี แม่นอีหลี เลข 7 กับเลข 1 ตัวเดียวกัน
แม่น ปู่เลยต้องเฮ็ดแบบนั้นไว้เนาะ ล่างก็จะเป็น 07 กับ 02
จ้า
02 มักเลยล่ะ
เดี๋ยวเซียนส่องจะถ่ายอีกฝั่งตรงๆ ให้ ได้เบิ่งกันนะคะ
เดี๋ยวออกไปทางพุ่นให้เบิ่งนะ เดี๋ยวบัง
อันนี้เนาะเป็นแนวทางของปู่ผาแดงนะคะ ให้ตัวเลขมาตามนี้ล่ะคุณพ่อคุณแม่ ลองเบิ่งลองพิจารณาเบิ่งนะคะ ที่แรกปู่ให้257นะคะ มาเขียนที่แรกเนาะ
โอ้ย เลขอยู่กล้วยก็ยังเลข 7 กับเลข 2 อยู่
บาดนี้
นี่เลข
มาเขียนเทื่อที่สองขีดเส้นไว้ก่อนนะคะ แล้วก็เขียน 07 กับ 02
นี่เลข 7
พร้อมตีในตารางไว้ เขียนเลข 512นะคะ เซียนส่องคิดว่า ปู่อยากจะบอกว่าอย่าลืมนะ 7 กับ 1 ตัวเดียวกันนะคะ เอาลองพิจารณา
มาเห็นเลขกล้วยไหมคะ
นะคะ
นี่
เอาใจบุญเห็นเลขอยู่กล้วยว่าซั่นคุณพ่อคุณแม่ เดี๋ยวเซียนส่องจะพาไปเบิ่งนะคะ
อ้าว มันเลขปู่เบิดทุกตัวเลย
ตัวเดียวกันว่าซั่น
572 เลย อันนี้เลข 2 อันนี้เลข 7 อันนี้เลข 5 นี่เซียนส่องเบิ่งดู 5 ใหญ่คักบ่
อุ้ย แม่นอีหลี
นี่ 2 นี่ 5 นี่ 7 เด้อค่ะ
เป็นเลขปู่ตัวนี้
แม่นเลขปู่ที่เขียนให้เมื่อกี้เลย
แต่ก็มี 07 กับ 02 แล้วค่ะ ส่วนเลข ตัวเลข
จังหวะเดียวมาท่านผู้ชมเห็นกันคอมเมนต์มาเนาะ
แม่นแม่นจ้ะ
สุดยอดมากเลย
บังเอิญมากๆ เนาะ
ตัวเดียวกันดี
เลข 5 4
เอานี่แหละค่ะคุณพ่อคุณแม่นะคะ ก็คือการทำพิธีนะคะ ขอแนวทางตัวเลขนะคะ รัฐบาลไทยงวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2567 นะคะ ของปู่ผาแดงนะคะ FC ก็ลองพิจารณาเบิ่งเนาะ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะ ทางช่องเอามานำเสนอให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แต่ว่าตัวเลขนี่เซียนส่องเห็นแล้วถืกใจคักคุณพ่อคุณแม่ แถมใจบุญนะคะ ยังมาเห็นเลขอยู่กล้วยนะคะ กล้วยที่เอามาเฮ็ดพิธีเนาะ เห็นเป็นโตเดียวกันกับที่ปู่เขียนให้โตแรกเลย 725 ว่าซั่น FC เห็นเป็นโตใดแน่ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกเซียนส่องนำแน่เนาะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เซียนส่องขอจบไว้เพียงแค่นี้ค่ะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ